สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. In this video, I'm gonna share with you about ornamental plants. We still here at Good Guy Ornamental Store and we're going to review some kinds of plants in the store from Mr. Soda. สำหรับในวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับชนิดของไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะที่อยู่ภายในร้านนะครับ จากคุณโซดาซึ่งเป็นเจ้าของร้านนั่นเองนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ ผู้ที่รักการทำมาหากินและยืนบนลำแข้งของตัวเองนะครับเพื่อนๆ
ผมพิชิตชัยแสนหงส์วันนี้
เริ่มเลยครับ
นะครับผมพิชิตชัยแสนหงส์วันนี้ผมจะมา ปลูก กองข้าวสีดาครับ เนี่ย แบบนี้ นี่ ก่อนอื่นนะครับเราต้องใช้นี่ครับขุยมะพร้าวแช่น้ำให้มันเปียกๆนะครับ ดูความเปียกนะครับ นี่ครับ นี่ โปะเข้าไปนะครับอ้าว นี่วิธีแรก อ้าว หายไปไหนวะ นี่ นี่ครับ นี่ มัดนะครับ มัดให้แน่นตรงกลางเลยครับต้องมัดตรงกลางอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุด
Okay.
ไม่งั้นก็มันจะเอียงนะครับมันจะไม่สวย
ในช่วงขณะนี้ที่มัดอยู่นะครับ
อ้าว
เดี๋ยวผมจะบอกข้อมูลครับ ข้อมูลแล้วนะครับจริงๆแล้ว กองข้าวเยบาเนี่ยนะครับ นี่เป็นภาษาเหนือนะครับ แล้วภาษาเหนือนี่ก็จะเรียกอีกอย่างนึงเป็นห่อข้าวสีดา หรือว่าหัวข้าวยายบาด้วยครับ ยาบา แต่ถ้าเป็นภาษาใต้จะเรียกว่าชายผ้าสีดาครับ ภาษาอีสานจะเรียกว่ากระเช้าสีดา หรือว่าสบายสีดานั่นเองครับ โซดามัดเสร็จยังครับ
ยังครับ
ยังนะครับงั้นเดี๋ยวผมพูดต่อนะครับ
ครับ
ผมจะบอกถึงลักษณะ ของ ต้น นะครับห่อข้าวยายบาจริงๆแล้วห่อข้าวยายบาเนี่ยครับไม่ได้เป็นกาฝากครับ แต่ว่า เหตุผลก็เพราะว่าเขาไม่ได้ดูดกินอาหารจากต้นไม้ที่เขาไปเกาะอยู่นะครับ เขาจะมีแหล่งอาหารของเขาเองนะครับ แล้วเขาสามารถที่จะอยู่ได้ในพื้นที่ที่แห้งแล้งด้วยครับเขาสามารถอยู่ได้
แบบนี้นะครับเนี่ยนี่ เป็นวงวงนะครับเนี่ยวงวงครับ
Okay.
แล้วเราก็ใช้นี่ครับ
เรียกว่า
กองข้าวสีดาครับเนี่ยโปะลงไป เอาไปด้านนี้ แล้วเราก็ ก่อนอื่นวิธีแรกต้องเอาขุยมะพร้าวที่ผมบอกเมื่อกี้ นะครับขุยมะพร้าวใส่ โปะเข้าไป แล้วก็มัด ทำเลยครับ
ว้าว
ชิบ
เซียนขนาดไหนครับมัดโดยที่ไม่ได้ดูที่มัดเลยครับดูกล้องอย่างเดียว
ผมดูจากกล้องนะครับ เนี่ยครับ
หลับตามัดได้ไหมครับเนี่ย
ครับ
Wow.
นี่ครับ
Okay.
เซียนครับเซียน
ใครๆก็มัดเป็นครับอย่างนี้ครับหลับตามัดก็ได้ เนี่ย ก่อนอื่นเราต้อง
เชือกฟางเหรอครับ
ครับต้องขี้ออกมาครับขี้ออกมาครับไม่ใช่ขี้ครับ
คลี่ครับ
ใช่คลี่ครับ ไม่ใช่ขี้ครับ เนี่ย แล้วก็โปะเข้าไป ไม่เราต้องมาทำแบบนี้ก่อนนี่ แล้วก็เอามาโปะเข้าไป โปะเข้าไป อ้าวทำไมมันไม่ติดละเนี่ย ไงได้แล้วแบบนี้ได้แบบนี้แล้วก็ เอาเชือกฟางที่คลี่เมื่อกี้มาครับ มามัดนะครับแบบนี้นี่ มัดตรงกลางครับให้มันอยู่ด้วยกัน
Okay.
เนี่ย นี่มัดให้แน่นๆ แล้วก็เอาอีกอันมาขี้ครับ ขี้จะนานหน่อยนะครับ ฉีกแบบ
ส่วนการขยายพันธุ์ของ ชายผ้าสีดาหรือว่าเป็นห่อข้าวยายบาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ แยกขยายพันธุ์ได้3วิธีครับคือแยกหน่อเพาะสปอร์หรือว่าเป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วประเทศไทยเรานี่มักจะใช้2วิธีแรกครับคือ แยกหน่อครับแล้วก็เพาะเป็นสปอร์ครับ ดูต้นแบบชัดๆเลย
แล้วก็แบบนี้ครับ พอขี้ได้แล้ว แล้วก็เอามามัดส่วนท้ายนะครับเมื่อกี้มัดส่วนตรงกลางไปแล้ว นี่มัดเลย แบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ ครับก่อนอื่นผมได้ดัดเหล็กมาแล้วครับนี่ครับ รู้เลยนะครับว่า ตรงนี้ใช้เพื่ออะไรครับใช้เพื่อของครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
อันนี้เราจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนครับสดา
นู่นนะครับ
เราจะไปเก็บไว้ที่ในสภาพอากาศเป็นยังไงครับ
สภาพอากาศก็ แสงแดดลำไรนะครับ
ไปวางกลางแดดเลยได้ไหมครับ
ไม่ครับเดี๋ยวมันตายครับ
<laughs>
Okay.
อันนี้ครับ นี่
สวยงามครับ
สวยงามไหมครับ ครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปห้อยนะครับ ไปเลยครับตากล้อง อ๋อ ตอนนี้ครับผมจะเอาไปแช่น้ำนะครับทุกคนตามมาครับตากล้อง
พูดกัน
เนี่ยว้าวจะตกน้ำ แช่ลงไป
ระวังนะครับเดี๋ยวเอาคนไปแช่
นี่ครับ
แทนที่จะเอาห่อข้าวยายบาไปแช่
นี่ครับ ต้องห้อย
Okay.
กล่องข้าวยายบา
นี่ครับพี่น้องของมันนะครับนี่ครับ
อ๋อตรงนี้นี่เองใช่ไหมครับ
มันจะห้อยตรงนี้ อ้าวห้อยไม่ได้
ทำไมถึงห้อยไม่ได้
นี่ครับห้อยได้แล้วครับ นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับพวกกล่องนี่ครับน้องกล่องข้าวยายบาผมครับอันนี้ก็พี่โตสุดนะครับใหญ่สุดแล้ว
ตัวนี้โอ้โหมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
นี่ครับ ใช่ครับ
นี่ขนาดเล็กลง
เมื่อกี้ผมทำอันเล็กไปนะครับอันนี้ครับอันใหญ่นะครับใหญ่สุดด้วย
อันนี้คือพี่คนโตใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่คนน้องเล็กสุดอยู่ไหนครับ
น้องเล็กสุดก็ต้นนี้
น้องสุดท้องนะครับ
Okay.
โอเค
ครับ
สุดยอดครับ
ขอบพระคุณ ทุกท่านที่มาดูด้วยครับ
แสดงครับอยากรู้ว่าไอ้นี่มันเป็น ห่อข้าวยายบาแบบ
กวาง
แบบกวางใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อาจจะใช่ก็ได้ครับเนี่ย
รู้สึกว่าเขามันเหมือนกวางนะครับ
ใช่มันรู้สึกเหมือนเขามันเหมือนกวางครับ
โอเคครับโซดาปิดคลิปนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่มา ดูช่องผมนะครับ นะครับ ขอ กดไลค์30 ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้ว ขอแชร์เฟซบุ๊ก ไลน์แล้วก็
Okay.
โซเชียลอื่นๆนะครับขอบคุณครับ ติดตามด้วย
ครับโซดา
ผมวิทยาแต่หนูวันนี้ผมจะมา
ถ้าได้ยังไม่ได้กดเลยครับ เริ่มใหม่กันได้ที่เราตัดหัวมันออก
โอเค สวัสดีครับผมเด็ก
เริ่มใหม่กัน
สวัสดีครับผมพี่ใจแสนหงวันนี้ผมจะมา ปลูก กองข้าวสีดานะครับ เนี่ย ตากล้อง เนี่ยว้าย กระตุกน้ำ แช่ลงไป ขอให้ทุกคนที่มาดูคลิปผม
ยังครับอะไรไม่ได้กดด้วยครับสุดท้าย
ฮะ
เอามันกดแล้วนี่
อ้าว
โอเคเอาครับ
ขอให้ทุกๆคนที่มาดูคลิปผมขอให้โชคดีครับและกดไลค์เป็นกำลังใจ30ไลค์ แล้วก็กดแชร์ ทางอื่นๆด้วยนะครับ ขอกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ